อยู่บนเส้นทางขากลับจากอำเภอบ่อเกลือนะครับ จะวิ่งย้อนกลับไปทางดอยภูคาผ่านอำเภอปัว ย้อนกลับไปท่าวังผานี่ก็เป็น พื้นที่ที่มันมีดินสไลด์ค่อนข้างบ่อยนะครับ เขาก็จะแก้ปัญหาโดยการเจาะ ภูเขาลงมาก็เป็นอุโมงค์ระบายน้ำนะฮะอุโมงค์ระบายน้ำมาจากข้างบนนู่นเลยนะฮะตรงแนวสันเขาตรงนี้นะฮะ ก็อุโมงค์มันก็จะฝังอยู่ใต้ใต้ถนนลงไปข้างล่างนู่นเลยครับผม ตอนนี้ดำเนินการก่อสร้างกันอยู่นะครับไม่งั้น ดินมันก็จะสไลด์สไลด์มาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม อากาศเย็นสบายนะครับ อืมป้ายทำทาง จะเห็นบริเวณรอบๆนะฮะ ครับ
ถ้าเห็นเขาหัวโล้นก็ได้ ดูดิ โอ้ ยอด
อืม
ใช่
นี่กดชัตเตอร์อยู่ใช่ไหมคะ
อืมค้างชัตเตอร์ไว้ นะมันนี่ก็คือวัดตัวเนี้ยตรงกลาง
อืม
นะถ้าข้างบนมันเวอร์มันเนี่ยมันถ้า contrast ต่างกันสอง stop ขึ้นน่ะ วัดค่ากลาง มันก็จะเหลือต่างกันไม่เกิน stop หรือครึ่ง stop
ในระหว่างที่พี่โต้กดมันกี่ครั้ง
ค้างไว้มันก็คือเหมือนมันล็อกโฟกัสด้วยล็อกแสงด้วย
ค้างไว้ครั้งเดียว
ใช่
ยอดเลย เป็นไง
อ่ะใครจะถ่ายรูปครับ
จ๊ะ
โอ้ถ่ายรูปครับ
อ่า อ่า <laughs>